บวบงูหรือว่าสาลีนะคะ น้ำพริกปลาทู ไก่แดง ผักสด ดูเหมือนคนห่วงสุขภาพเนาะ มาดูเครื่องดื่มก่อน ฟ้าแจ่มร้อนอยู่สักหน่อย มาชมสำรับมีผักน้ำพริก ไก่แดง ข้าวสวยร้อนๆ มากินข้าวกับปาริดาเด้อ ผักหลายๆ ของหวานก็มี <laughs> นกก็มา นก สงสัยนกอยากกินข้าว <laughs> เสียงนกเขาจ้ะ อร่อยมาก แซ่บหลาย อันนี้ปาริดามากินดิบอยู่กรุงเทพจ้ะ อยู่บ้านนอกไม่เคยกินดิบเลยนะ มีแต่ต้ม อันเนี้ย ปาริดามากินดิบตอนที่อยู่กรุงเทพจ้ะ อยู่ต่างจังหวัดก็คือต้องลวกต้องต้มกินตลอด วิธีกินแบบใหม่ก็กินสด รสชาติมันเหมือนสตอมากๆเลยเนี่ย ผักชะอมสดเนี่ย <gasps> ว้าว ว้าว <laughs> เสียงนก เสียงนกเขามันเกาะต้นไม้อะ อร่อยทุกคำ แตงเนี่ยใครอยากกินอาจจะกินแบบ จัดได้เลย อืม อืมคุณนกจ๋าเสียงเพราะจังเลย นกเขาที่มันไม่กลัวคนเนาะ <laughs> The bird อืม เจ้านี้เขาย่างสวย เตาปิ้งคนละแบบ ปาริดาไม่ได้ใส่ดนตรีนะ นี่นกมาร้องให้ฟังอ่ะ นกมาร้องให้ฟังเฉยเลย อร่อย กินบ่อย ไก่แดงเนี่ย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ดื่มเครื่องดื่มหน่อยดิ โอ้ ชื่นใจ ไม่มีขนมเนาะ เออ ก็กินอันนี้แหละ นี่ก็ขนมแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินต่อ กินต่อด่วนๆ เลย อร่อยมาก อร่อยมาก ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆ จะหิวข้าว หรือว่ากินข้าวอร่อยนอนหลับดีกันทุกท่านนะคะ ขอให้เพลิดเพลินในการชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.